โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม CookieRun Tower of Adventure นะครับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่ดวงซวยเนี่ยไม่สามารถเปิดหาตัวละครระดับ Epic หรือว่าการ์ด Artifact ระดับ Epic ได้นะครับเนาะเราจะมีวิธีหาของฟรีๆแบบนี้ได้จากที่ไหนบ้างใช่ไหมหลักๆตัวเกมเนี่ยเขามีอีเวนต์ตรงนี้แจกของฟรีครับซึ่งอีเวนต์เนี้ยจะเป็นการ collab กันระหว่าง CookieRun นะครับศึกคุกกี้บุกหอคอย X กับ Google Play Game Google Play Game เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการจำลอง Android ใน PC ปกติเราจะเล่นใน Nox BlueStacks LD Player ใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ย Google เอามาทำเองเลย ซึ่งเราสามารถเล่นในตัวของคอมพิวเตอร์ได้แบบชิวๆเลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็แพ็กเกจเนี้ย มันจะเป็นราคาเนี่ยสังเกตลดจาก 240 บาทเหลือ 0 บาท แต่ว่าเราต้องไปซื้อในตัวของ Google Play Game นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเราต้องออกจากมือถือซะก่อน ปัจจุบันผมเล่นในมือถือใช่ไหม เราต้องออกจากมือถือแล้วก็เผื่อใครแบบว่าอยากไปหน้าตัวของแฟนเพจ Official เนาะ ตัวเนี้ยเขาจะมีการประกาศนะครับประมาณ 20 กว่านาทีก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือตัวของ CookieRun เนี่ยนะครับได้ collab ทาง PC กับตัวของ Google Play Game แล้วมันมีโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้นะครับ ก็คือลดจากราคา 240 บาทเหลือ 0 บาท ถูกไหม และไอตัวแพ็กเกจเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร ก็คือเพียงล็อกอินผ่าน Google Play Game รับโอกาสสุ่มคุกกี้ต่อเนื่อง 10 ครั้งสำหรับผู้เล่น เกมทุก OS ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็รับรางวัลนี้ได้ตราบใดที่คุณมาล็อกอินผ่าน Google Play Game ใช่ไหมระยะเวลา 26 มิถุนาถึง 8 กรกฎาคมนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ใครอยากดาวน์โหลดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปให้ หรือใครเข้ามาแฟนเพจแล้วเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับจะมีเขียนว่าดาวน์โหลดกดไปที่ตรงนี้ ดาวน์โหลดตัวนี้ใครจะดาวน์โหลดผ่านมือถือหรือว่า PC ก็ได้ มันจะเขียนว่าติดตั้งบน Windows พอเรากดติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะทำการติดตั้งตัวนี้ครับก็คือ Google Play Game เป็น beta อยู่ แล้วก็มันจะทำการแบบ ลงเสร็จปุ๊บก็ให้เรากดดาวน์โหลดเกม พอเราดาวน์โหลดเกมเสร็จก็กด Play ไปเลยครับ แล้วก็ตอนเข้าเกมรอบแรกตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอย้ำว่าเป็นภาษาอังกฤษ เราต้องไปเปลี่ยนอีกทีนึงเดี๋ยวเราเข้าไปเกมแล้วเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนนะครับ สามารถใช้อีเมลที่เราเคยล็อกอินจากมือถือหรือว่าอะไรแล้วเนี่ยสามารถล็อกอินเล่นได้ต่อนะครับ เพราะว่าผมก็เป็น ID ที่แบบอยู่ในมือถือเหมือนกัน อันดับแรกเข้ามาในเกมเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ให้เราไปที่ตรงนี้ขีดขีด3ขีด แล้วไปที่ตัวของตั้งค่าอันล่างสุดนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็นตัว L นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ภาษาไทย ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเรากดเปลี่ยนเป็นภาษาไทย มันจะทำการรีเซ็ต restart เกมใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยแจกของรางวัลอยู่มุมนี้เหมือนเดิม เห็นไหมกดเข้าไปเนี่ยสังเกตครับ เราจะเขียนว่าซื้อเลย เห็นไหม กดซื้อเลยเนี่ยมันจะเด้งไปหน้านี้ โปรโมชั่นนะครับกำลังลดราคา 240 บาทผ่าน Google Play Game ตัวนี้เป็น V1 จากราคา 240 บาท ถ้าเรากดซื้อครับ ปุ๊บราคาจะเหลือเท่าไหร่0 บาททันที0 บาททันทีนะและตัวนี้590 บาทถ้าเรากดซื้อปุ๊บราคาเหลือเท่าไหร่350พูดง่ายๆคือไอตัวอีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ที่ลดราคา240 บาททั้ง2แพ็กเกจ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ไอตัวที่มันบอกว่าสุ่มฟรี10 ครั้งอ่ะ อันเนี้ย แบบผมไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆนะ ไอที่มันเป็นอีเวนต์ตัวนี้ครับตัวไหน ไอเนี่ยสุ่มต่อเนื่อง10 ครั้งอ่ะ ถ้ามันเป็นตัวของการที่แบบเราเล่นจบด่าน 1-2 แล้วแจกใบกาชา10 ครั้งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าปัจจุบันนะผมมีใบกาชาตัวเนี้ยอยู่แล้ว12 ใบไง ผมก็เลยแบบงงๆเหมือนกันว่าไอตัวอีเวนท์ที่มันเปิดกาชาฟรี10 ครั้งอ่ะมันเปิดอะไรวะเข้าใจไหม การันตีได้ระดับ rare ขึ้นไปเมื่อกด10 ครั้ง rare ขึ้นไป ก็เลยงงเหมือนกันว่าไอตัวอีเวนต์อีกอันนึงอ่ะมันคืออะไรหรือว่าเพื่อนๆนี่ไง โอ้โห เขาแจกใบกาชามาในกล่องจดหมายครับเพราะว่าปกติผมจะมีแค่แพ็กเกจตัวนี้ก็คือใบกาชาธรรมดา10 ใบใช่ไหมแล้วก็ใบกาชาตัวเนี้ยนะครับที่เป็น artifact อีก10 ใบแล้วก็เพชร 3,000 แล้วก็ตัวละครระดับ epic อีกหนึ่งตัวเนาะน้องคาร์บอไมใช่ไหมแต่ว่าอีเวนต์เนี้ยอย่างที่บอกโปรโมชั่น Google Play Game ของขวัญมาถึงแล้วถ้าเราล็อกอินโดย Google Play Game ได้ใบกาชาฟรีๆอีก10 ใบ เฮ้ยของจริงว่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้ใบกาชาอีก10 ใบใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย ถ้าเราไปซื้อแพ็กเกจตัวนี้นะครับเราจะได้ฟรีๆใบกาชาตัวละคร limited อีก10 ใบและได้ artifact แบบ epic แบบสุ่ม1อันแต่ว่าไอตัวเนี้ยที่มันเป็น epic ตัวละครคุกกี้เนี่ยต้องซื้อเอาจากราคา590เหลือ350ใช่ไหมแล้วก็จะได้3 2 2 2อันนี้ไปด้วยก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ